ลองจินตนาการดูครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากฎฟิสิกส์ของโลกเปลี่ยนไปทำให้ทุกการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของคุณ ทิ้งร่องรอยของแสงไว้เบื้องหลัง ยินดีต้อนรับสู่ยุค Kinetic Aesthetics ที่ความเร็วไม่ได้มีแค่แรงลม แต่มาพร้อมกับเส้นสายของสีสันที่เหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะต่อสู้ครับ ImagineX วันนี้จะพาไปดูโลกที่มนุษย์ทุกคนกลายเป็นพู่กัน และอากาศคือผืนผ้าใบที่รอการแต่งแต้มครับ ชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การวิ่งขึ้นรถเมล์ตอนเช้าจะไม่ใช่ความวุ่นวายที่น่าเบื่อ แต่คือการแสดงแสงสีสุดอลังการ การจราจรบนท้องถนนจะกลายเป็นแม่น้ำแห่งแสง ยิ่งรถวิ่งเร็ว แสงเทรลที่ทิ้งไว้ก็ยิ่งยาวและสว่างไสวมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือ การแอบทำอะไรลับๆล่อๆทำได้ยากขึ้น เพราะถ้าคุณรีบหนี คุณจะทิ้งหลักฐานที่ส่องสว่างไว้ให้ทุกคนเห็นทันที และนี่คือจุดเปลี่ยนของวงการกีฬาครับ ฟุตบอลแมตช์หยุดโลกจะดูเหมือนสงครามพลังจิต เมื่อลูกเตะไซด์โค้งทิ้งเส้นแสงสีรุ้งไว้กลางอากาศ บาสเกตบอล NBA จะกลายเป็นการ์ตูนสแลมดังก์ของจริง จังหวะดังก์ที่ระเบิดพลังจะมาพร้อมกับเอฟเฟกต์แสงที่กระแทกใส่แป้นบาส การศิลปะการต่อสู้อย่างเคนโดหรือฟันดาบจะงดงามที่สุด ดาบไม้ไผ่ธรรมดาจะกลายเป็นดาบเลเซอร์ที่วาดลวดลายกลางอากาศได้จริง ๆ วงการศิลปะการแสดงจะถือกำเนิดรูปแบบใหม่ นักเต้นจะไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวร่างกาย แต่พวกเขากำลังวาดภาพด้วยแสงในทุกท่วงท่า แฟชั่นจะปรับตัวตาม เสื้อผ้าจะถูกออกแบบมาเพื่อเสริมเอฟเฟกต์ของแสงเทรล หรือเปลี่ยนสีของแสงตามอารมณ์ผู้สวมใส่ งานปาร์ตี้ตอนกลางคืนไม่ต้องการไฟดิสโก้อีกต่อไป เพราะแค่ทุกคนกระโดดโลดเต้น ฟลอร์ก็สว่างไสวด้วยพลังงานของมนุษย์แล้วครับ ความปลอดภัยบนท้องถนนจะสูงขึ้น เพราะไม่มีใครมองไม่เห็น คนข้ามถนนหรือนักปั่นจักรยานที่เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วอีกต่อไป โลกจะสว่างไสวขึ้นและเต็มไปด้วยพลังงาน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะดูวุ่นวายสายตา จนเราโหยหาความมืดมิดแบบเดิม ในโลกที่การเคลื่อนไหวคือแสงสว่าง การหยุดนิ่งอาจกลายเป็นรูปแบบความงามที่หาได้ยากที่สุดครับ มันทำให้เราตระหนักว่าทุกย่างก้าวที่เราเดิน ทุกการกระทำที่เราทำล้วนทิ้งร่องรอยและพลังงานไว้ให้โลกใบนี้เสมอครับ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าโลกนี้เป็นจริง คุณอยากจะวาดเส้นแสงสีอะไร ทิ้งไว้บนเส้นทางชีวิตของคุณ ถ้าชอบจินตนาการสุดล้ำที่ผสมผสานโลกความจริงกับการ์ตูนแบบนี้ อย่าลืมติดตาม ImagineX ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับ